12 เหตุผลที่ต้องรีบสร้างตัวให้มีเงินใช้ไปตลอดชีวิต สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ถามว่าทำไมคุณจะต้องรีบสร้างตัว เพราะโลกใบนี้ไม่มีใครให้เวลาคุณมาซ้อมการใช้ชีวิตนะคะ ถ้าทุกวินาทีของคุณที่ใช้ไปกับการผัดวันประกันพรุ่ง ก็คือทุกวินาทีของคนอื่นที่ใช้ไปกับการสร้างอนาคต ทุกวันธรรมดาที่คุณใช้เล่นมือถือเลื่อนฟีดดูโซเชียลมีเดียดูซีรีส์ต่างๆ ก็คือวันที่คนบางคนลงมือเปลี่ยนชีวิตของตัวเองด้วยเช่นกัน แล้วพอวันหนึ่งคุณหันกลับมา คุณก็จะพบว่าตัวเองยังคงอยู่ที่เดิม แต่คนอื่นเขาไปไกลเกินกว่าที่คุณจะตามทันได้แล้ว นั่นก็คือเพราะว่า ข้อที่ 1 เพราะไม่มีใครรอคุณนั่นเอง บางคนยังรอให้ชีวิตพร้อมก่อนที่จะเริ่ม แต่โลกใบนี้นะคะ ไม่มีใครรอให้คุณพร้อมหรอกค่ะ ไม่มีใครชะลอจังหวะชีวิตให้คุณ ไม่มีโอกาสไหนมายืนรอหน้าบ้าน และไม่มีใครอ่อนโยนกับคนที่ยังไม่ได้เริ่มต้น โลกใบนี้มันหมุนเร็วขึ้นทุกวัน แต่คุณยังยืนอยู่ที่เดิมแล้วก็หวังว่าคนจะหันมาเลือกคุณ ขอโทษนะคะ ไม่มีใครเขาทำแบบนั้นหรอกค่ะ ถ้าคุณยังไม่เริ่มตอนนี้ วันข้างหน้าคุณก็จะไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย เพราะโอกาสที่ไม่ได้คว้า ก็จะกลายเป็นของคนอื่น เวลาที่ไม่ได้ใช้ก็จะกลายเป็นระยะห่างที่คุณไล่ตามไม่ทัน มีคำสอนหนึ่งที่ลึกซึ้งมากก็คือ ถ้าไม่สร้างตัวให้ไวก็ต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตไปกับการขอคนอื่นอยู่รอด และมันคือความจริงค่ะ คนที่เริ่มช้ามักจะถูกบีบให้ยอมรับชีวิตแบบที่ไม่อยากอยู่ อย่ารอให้ใครมาเลือกคุณนะคะ จงสร้างตัวเองให้โดดเด่น จนไม่มีใครกล้าเมิน อย่าหวังว่าชีวิตจะมอบทางลัดให้คุณ แต่จงสร้างถนนของตัวเองแม้ว่าจะต้องลงมือจากศูนย์ก็ตาม เพราะในโลกที่ไม่มีใครรอ คนที่เริ่มช้าก็จะไม่มีวันขึ้นรถไฟขบวนสำคัญได้ทัน และคนที่กลัวเหนื่อยตอนนี้ก็จะต้องเหนื่อยหนักกว่าอีกหลายเท่าในวันข้างหน้า ในวันนี้คุณยังมีแรงไม่ใช่เพื่อไปใช้กับความฝัน แต่เพื่อเอาแรงทั้งหมดมาปูทางให้กับตัวเอง และก็ส่งต่อให้กับรุ่นต่อไป อย่ารอให้ถึงวันที่คุณจะต้องอธิบายว่าเพราะอะไร คุณถึงยังไม่มีอะไรเลย โลกนี้ไม่ถามเหตุผลหรอกค่ะ โลกสนใจแค่ว่าคุณมีอะไรบ้างอยู่ในมือ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรวยแบบยั่งยืน ถ้าอยากจะให้ลูกหลานใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนัก ถ้าไม่อยากจะให้เป็นคนที่ถูกลืม อย่าใช้ชีวิตเหมือนกับว่ามีเวลาเหลือเฟือนะคะ เพราะเวลาไม่เคยรอใคร และก็ไม่มีใครเคยประสบความสำเร็จจากการรอวันพรุ่งนี้ที่ไม่มีอยู่จริง ข้อที่ 2 เพราะวันหนึ่งแรงกายก็จะหมด แต่ภาระจะยังไม่หยุด ตอนที่ยังมีแรงบางคนเลือกใช้มันเพื่อความสบาย แต่ลืมไปว่าแรงกายไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป ในวันหนึ่งคุณจะลุกจากเตียงได้ช้าลง จะเดินขึ้นบันไดแล้วก็เหนื่อยมากกว่าเดิม จะทำงานได้น้อยลง แต่ภาระยังหนักเท่าเดิม และนั่นคือจุดที่ชีวิตเริ่มโหดที่สุด เพราะคุณไม่มีทางย้อนเวลากลับไปเริ่มใหม่ได้อีกนะคะ มีคำสอนหนึ่งเขาบอกไว้ว่า ตอนที่ยังมีแรงจะต้องใช้มันสร้างรากฐาน เพราะว่าเมื่อหมดแรง คุณก็จะไม่มีอะไรเหลือให้พึ่งพาได้เลย นั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณจะต้องเริ่มตอนนี้ ตอนที่ยังมีพลัง ตอนที่ยังอดหลับอดนอนได้ ตอนที่ยังไม่ต้องกินยาเป็นกำมือในทุกเช้า คุณจะต้องเอาเวลาในช่วงนี้นะคะ ไปแลกกับชีวิตที่ดีในอนาคต ไม่ใช่เพื่อใช้ฟุ่มเฟือย แต่เพื่อสร้างทุนชีวิต ที่จะทำให้คุณไม่ต้องร้องขออะไรจากใครอีกเลย เพราะถ้าเกิดว่าอายุมากแล้วแล้วยังไม่มีอะไรเลย ความเหนื่อยจะไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันจะกลายเป็นความจริงที่ไม่มีทางออก จะต้องยอมเจ้านายที่พูดแรงๆ จะต้องยอมทุกงานที่ไม่อยากทำ จะต้องยอมเห็นลูกหลานทำงานลำบาก ทั้งที่ใจอยากจะให้เขาสบายกว่านี้ อย่าปล่อยให้พลังงานในวันนี้หมดไปกับเรื่องไร้สาระนะคะ อย่าใช้แรงไปกับการไถมือถือแล้วบอกตัวเองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม เพราะพรุ่งนี้ที่ยังมีแรงก็ไม่มีใครมาการันตีได้ว่าจะมาถึง ชีวิตที่มั่นคงไม่ใช่ได้มาจากความโชคดี แต่มันคือผลลัพธ์ของคนที่เลือกเหนื่อยให้ถูกเวลา เหนื่อยวันนี้เพื่อที่จะไม่ต้องเหนื่อยแบบไร้ศักดิ์ศรีในวันข้างหน้า เหนื่อยวันนี้เพื่อที่จะซื้อสิทธิ์ในการเลือกชีวิตที่คุณต้องการ ถ้าคุณอยากจะให้ลูกหลานใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจ ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ไม่ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนัก ถ้าคุณไม่อยากจะใช้ชีวิตไปวันๆแล้วจบลงด้วยคำว่าน่าเสียดายจัง ก็จงลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ก่อนที่แรงของคุณจะหมด แต่ภาระยังคงอยู่ ข้อ 3 เพราะชีวิตที่ดีไม่ได้มาจากความฝัน แต่มาจากการลงมือทำ มีคนมากมายเลยค่ะที่ใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการเอาแต่นั่งฝัน แต่ไม่เคยใช้มือตัวเองสร้างจริงๆ พวกเขาคิดถึงชีวิตที่ดี คิดถึงบ้านหลังใหญ่ คิดถึงอิสระ คิดถึงความสุข แต่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลย นอกจากเอาแต่คิดเอาแต่ฝัน ถ้าเกิดเอาแต่ฝันแต่ไม่ลงมือทำ มันก็คือเป็นแค่ภาพลวงตาที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามีความหวังก็เท่านั้นเอง ทั้งที่ความจริงแล้วคุณกำลังหยุดอยู่กับที่ มีคำสอนหนึ่งเขาบอกไว้ว่า การเริ่มแม้ว่าจะยังไม่พร้อม ก็ยังดีกว่ารอจนพร้อมแต่ไม่เคยเริ่ม เพราะคนที่ลงมือแม้จะยังไม่รู้เส้นทาง ก็ยังมีโอกาสเจอหนทางมากกว่าคนที่เอาแต่นั่งอยู่เฉยๆ ความสำเร็จไม่เคยหล่นลงมาจากฟ้า แต่เกิดจากคนธรรมดาที่ไม่รอให้โลกมาส่งให้ถึงมือ เขาเดินเข้าไปคว้ามันเองค่ะ แม้จะยังไม่รู้ว่าจะไหวแค่ไหนก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องพร้อมก่อน คุณแค่ต้องเริ่มก่อน เพราะในโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เตรียมตัวเก่ง แต่ไม่กล้าเริ่มอะไรเลย คนที่มีชีวิตให้เลือกในวันข้างหน้า คือคนที่เขากำลังทำในสิ่งที่คนอื่นแค่ฝัน เขากัดฟันสู้ เขาลงมือทำ เขาไม่บ่นว่าเหนื่อย เพราะเขารู้นะคะว่าเหนื่อยในตอนนี้ ดีกว่าต้องทนใช้ชีวิตแบบเดิมไปอีกหลายสิบปี ถ้าคุณยังเอาแต่ฝันอยู่แล้วไม่ลงมือทำอะไรเลย คุณกำลังสร้างชีวิตที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเกิดว่าคุณลงมือแม้จะยังไม่เก่งพอ คุณก็กำลังสร้างทางเลือกให้ตัวเองในอนาคตนะคะ และก็จำไว้เลยค่ะว่า ไม่มีใครรวยจากการคิด ทุกคนที่มีวันนี้ได้เริ่มจากการกล้าทำในวันที่ยังไม่มีอะไรเลย ข้อ 4 เพราะเงินคือเกราะป้องกันชีวิตที่ดีที่สุด เงินมันอาจจะไม่ใช่ทุกอย่าง แต่มันคือเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด เวลาชีวิตโดนโลกไล่ต้อนค่ะ มันไม่ใช่เครื่องประดับ ไม่ใช่ของที่มีเอาไว้โชว์ แต่มันคือเครื่องมือที่ทำให้คุณไม่ต้องทนอยู่ในที่ที่คุณไม่อยากอยู่จำไว้นะคะว่าเงิน มันคือสิ่งที่ทำให้คุณมีทางเลือกในวันที่ทุกอย่างบีบให้คุณยอมแพ้ ถ้าเกิดว่ามีเงิน คุณก็ไม่ต้องฝืนยิ้มให้คนใจร้าย ไม่ต้องนั่งฟังคำพูดที่บั่นทอนจากคนที่คิดว่าคุณไม่มีทางไปไหนได้ไกล มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกไว้ว่าคนที่ไม่มีเกราะก็จะต้องยอมแม้แต่ศัตรู แต่คนที่มีทุนจะไม่ต้องก้มหัวให้ใคร เพราะความจนมันไม่ได้น่ากลัวแค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันกัดกินศักดิ์ศรีทีละนิดทีละนิดโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ คุณจะต้องทนอยู่ในงานที่คุณเกลียด คุณจะต้องยิ้มให้กับคนที่ไม่เคยให้เกียรติ คุณจะต้องกลัวทุกครั้งที่โลกเปลี่ยน เพราะคุณไม่พร้อมที่จะรับอะไรเลย และที่โหดร้ายที่สุดก็คือ คุณไม่มีสิทธิ์พูดว่าไม่เอากับสิ่งที่ทำร้ายคุณ เพราะคุณไม่มีเงินมากพอที่จะเลือกเส้นทางของตัวเองค่ะ เงินที่ดีไม่ใช่เงินที่เอาไว้อวดคนอื่น แต่มันคือเงินที่เอาไว้ปกป้องคุณและคนที่คุณรักในวันที่โลกไม่เมตตา ถ้าคุณยังไม่มีเกราะก็จงรีบสร้างมันซะนะคะ ก่อนที่คุณจะไม่มีแม้แต่สิทธิ์ปกป้องตัวเอง อย่ารอให้ถึงวันที่คุณจะต้องทนเพียงเพราะว่าไม่มีทางเลือก อย่าปล่อยให้อนาคตของคุณถูกควบคุมด้วยความจน เพราะในโลกนี้เงินอาจจะไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ แต่เชื่อเถอะนะคะว่ามันสามารถซื้ออิสรภาพได้อย่างแน่นอน ข้อที่ 5 เพราะคนที่ไม่สร้างตัวในวันนี้นะคะ ก็จะต้องอธิบายชีวิตตัวเองในวันข้างหน้า ถ้าคุณยังไม่เริ่มสร้างตัวในวันนี้ วันหนึ่งคุณก็จะต้องอธิบายกับโลกว่าทำไมถึงยังไม่มีอะไรเลย แต่เชื่อเถอะนะคะ ไม่มีใครอยากฟังเหตุผลของคนที่ล้มเหลว ไม่มีใครสนใจว่าคุณเหนื่อยมาแค่ไหน ไม่มีใครใส่ใจว่าคุณเจออะไรมาบ้าง ในโลกแห่งความเป็นจริง คนฟังแค่2อย่างว่าคุณสำเร็จหรือว่ายังไม่มีอะไรเลย มีคำสอนหนึ่งเขาบอกไว้ว่า โลกจะเงียบทุกครั้งที่คุณพูด แต่จะฟังคุณทันทีที่คุณสำเร็จ คนที่ยังไม่มีผลงานไม่มีสิทธิ์อธิบายอะไรทั้งนั้น จะพูดกี่คำก็ฟังดูเหมือนแก้ตัว จะเล่ากี่อย่างก็ถูกตีความว่าคุณแค่ยังไม่ทำให้มันเกิดขึ้น แล้วคุณก็จะเงียบลงเองในวันหนึ่ง วันที่สายตาทุกคู่มองมาด้วยคำถามที่ว่า แล้วทำไมคุณยังอยู่ที่เดิม และวันนั้นคุณก็จะไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะบอกว่าขอโอกาสอีกครั้ง อย่ารอให้ถึงจุดนั้นนะคะ จงเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย จงลงมือในวันที่ยังไม่มีใครเห็น เพราะความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การเล่าดี แต่มันคือการลงมือจนมีผลงาน คนที่กล้าสร้างตัวตั้งแต่วันนี้ก็จะไม่ต้องเสียเวลาอธิบายอะไรเลยในวันข้างหน้า เพราะผลงานมันจะพูดแทนคุณค่ะ เสียงมันดังกว่าคำพูด และมันก็ชัดเจนกว่าเหตุผลทุกอย่าง ถ้าคุณไม่อยากใช้ชีวิตไปกับการแก้ตัว ถ้าคุณไม่อยากเป็นคนที่ถูกลืมง่าย ถ้าคุณอยากให้ชีวิตนี้มีอะไรที่พูดแทนคุณได้แบบไม่ต้องเปิดปาก เริ่มสร้างตัวตั้งแต่วันนี้นะคะ เพราะโลกนี้เชื่อคนที่ลงมือ ไม่ใช่คนที่อธิบายเก่ง ข้อที่ 6 ความจนไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่การชินอยู่กับความจนโดยที่ไม่ขยับมันคือเรื่องที่น่าเศร้ามากค่ะ ความจนไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเลยนะคะ ใครจะเกิดมามีไม่เท่าคนอื่น มันไม่ใช่ความผิด แต่ที่น่าเศร้ากว่าก็คือ การยอมรับมันแล้วก็ไม่ขยับอะไรเลย คนที่ลำบากแล้วพยายามเปลี่ยนมันน่ายกย่องมากกว่า แต่คนที่รู้ว่าลำบากแล้วก็เอามันมาเป็นข้ออ้างทุกวันนั่นแหละ คือตัวอย่างของความล้มเหลวที่แท้จริง มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าชาติกำเนิดให้มาแค่มือเปล่า ก็ต้องใช้มือเปล่านั่นแหละ สร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องโทษโชคชะตา ไม่ต้องเสียเวลาอิจฉาคนที่เกิดมาบนกองเงินกองทอง เพราะความสำเร็จที่แท้จริง มันไม่เกี่ยวกับว่าคุณเริ่มจากตรงไหน แต่มันวัดกันตรงที่ว่าคุณกล้าที่จะเดินไปข้างหน้าหรือเปล่า คุณไม่มีมันไม่ผิดค่ะ แต่คุณไม่พยายามที่จะมี นั่นแหละผิดเต็มๆ ทุกวันคือโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าคนธรรมดาสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองได้ ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการลุกขึ้นมาลงมือ แม้ว่าจะไม่มีใครสนใจ อย่าปล่อยให้เวลาลากคุณให้อยู่กับคำว่าเท่าเดิม อย่าปล่อยให้คำว่าลำบากกลายเป็นป้ายชื่อ ที่คุณพกติดตัวไปตลอดทั้งชีวิต เพราะในโลกนี้นะคะ ไม่ได้มีพื้นที่ให้กับคนที่เอาแต่บ่นแต่ไม่ลงมือทำอะไรเลย ไม่มีใครเชื่อใจคนที่อยู่ที่เดิมนานเกินไปหรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเกิดมาจน มันไม่ใช่ตราบาป แต่มันคือคำถามที่ว่าคุณจะยอมอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน จงจำไว้นะคะว่าต้นทุนชีวิตอาจจะไม่ได้เท่ากัน แต่ความพยายามของคุณจะต้องมากพอที่จะลบจุดเริ่มต้นนั้นทิ้งให้ได้ เพราะความจนมันไม่ผิดหรอกค่ะ แต่การเลือกอยู่แบบคนจนทั้งที่ยังมีแรงนั่นแหละ คือความผิดพลาดที่ไม่มีใครแก้ให้คุณได้เลย ข้อ 7 ไม่มีอะไรที่มั่นคงเท่ากับการควบคุมรายได้ของตัวเอง คุณอาจจะคิดว่างานประจำมั่นคงใช่ไหมคะ คุณอาจจะพอใจในเงินเดือนที่มีเข้ามาทุกเดือน แต่ขอโทษนะคะ เงินเดือนที่คุณไม่ได้ควบคุมเอง มันคือเชือกเส้นหนึ่งต่างหาก ถ้าวันหนึ่งเขาจะลด คุณก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งเขาจะตัดสวัสดิการออก คุณก็ต้องยอม และถ้าวันหนึ่งเขาไม่ต้องการคุณ ชีวิตทั้งชีวิตของคุณก็จะสั่นสะเทือน เพราะอะไร เพราะคุณไม่ใช่เจ้าของรายได้ของตัวเอง คุณฝากชีวิตไว้ในมือของคนอื่นโดยที่ไม่มีทางเลือก ในการเอาตัวรอดของโลกธุรกิจนะคะ มีหลักคิดหนึ่งที่คนรุ่นใหม่ควรจะจำให้ขึ้นใจ ก็คือคนที่ควบคุมรายได้ของตัวเองได้ คือคนที่ควบคุมชีวิตได้ทั้งชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้า แต่คุณจะต้องหาเงินเองได้แบบที่ไม่ต้องรอให้ใครกดปุ่มอนุมัติ เพราะว่าอิสรภาพทางการเงิน ไม่ใช่มีเงินเยอะ แต่อยู่ที่คุณไม่ต้องง้อใครเพื่อเอาเงินต่างหาก เงินเดือนดีแค่ไหนก็ไม่ใช่ของคุณ สวัสดิการดีแค่ไหนก็ไม่ได้ถาวร แต่รายได้ที่คุณสร้างเอง คืออาวุธที่ไม่มีใครพรากมันไปได้ ถ้าคุณยังไม่สามารถหาเงินเองได้ คุณก็ต้องยอมในหลายเรื่องที่คุณไม่อยากยอม ไม่ว่าจะเป็นยอมความไม่ยุติธรรม ยอมคำพูดที่บั่นทอนจิตใจ ยอมอยู่ในที่ที่ไม่ให้คุณได้เติบโต แต่เพราะว่ามันมีเงินเดือน และนั่นแหละค่ะ คือความน่าเศร้าของคนที่ไม่กล้าลุกขึ้นสร้างอะไรเป็นของตัวเอง อย่ารอให้ถึงวันที่คุณรู้สึกเหมือนกับเป็นตัวประกันในบริษัทของคนอื่น อย่ารอให้ถึงวันที่เขาบอกว่าไม่ต้องมาทำงานอีกแล้ว แล้วคุณก็ไม่มีที่ไป เพราะชีวิตนี้สิ่งที่มั่นคงที่สุดไม่ใช่งาน แต่มันคือความสามารถในการสร้างรายได้ด้วยตัวเอง และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณก็จะไม่กลัวใครมาตัดสินชีวิตของคุณอีกเลยค่ะ ข้อ 8 ชีวิตไม่เคยรอให้คุณพร้อมนะคะ มันไม่เคยถามเลยว่าคุณกลัวอะไรอยู่หรือเปล่า มันไม่เคยเว้นจังหวะให้คุณได้เตรียมใจ เพราะโลกแห่งความจริงมันจะต้องเดินต่อโดยที่ไม่รอใคร ในขณะที่คุณกำลังลังเล ใครอีกหลายคนเขาก็กำลังลงมือทำ ในขณะที่คุณยังรอความมั่นใจ บางคนก็กำลังสร้างตัวจนกลายเป็นคนที่คนอื่นหันมามอง มีคำสอนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องรอให้หายกลัวถึงจะเริ่ม เพราะคนที่รอให้ใจนิ่ง รอให้พร้อม รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ สุดท้ายก็คือคนที่ไม่ได้เริ่มอะไรเลย ในขณะที่คนที่กล้าเริ่มทั้งที่กลัว คือคนที่เข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกวัน อย่าหลอกตัวเองนะคะว่าเดี๋ยวค่อยทำ อย่าบอกตัวเองว่าเดี๋ยวขอเวลาอีกนิดนึง เพราะเวลาที่คุณใช้ไปกับการรอ มันไม่เคยพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายเลยแม้แต่นิดเดียว ความกลัวมันไม่เคยหาย แต่มันพ่ายแพ้ทุกครั้งที่คุณขยับตัว แม้ว่าจะเป็นก้าวเล็กๆ แต่นั่นแหละค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิต อย่าคิดว่าคุณจะไม่กลัว จงคิดแค่ว่าจะลงมือทั้งๆที่กลัวได้หรือเปล่า เพราะนั่นคือสิ่งที่แยกคนธรรมดาออกจากคนที่ไปไกลเกินความฝัน ชีวิตมันไม่เคยรอให้คุณพร้อมนะคะ แล้วคุณจะยังรออะไรอีก ถ้ารู้ว่าอยากสำเร็จ รู้ว่าอยากจะมีชีวิตที่เลือกได้ รู้ว่าไม่อยากอยู่แบบเดิมไปจนตาย ก็จงลุกขึ้นมาเริ่มแม้ว่าจะกลัวค่ะ เพราะคนที่ลงมือในวันที่ยังไม่พร้อม ก็คือคนเดียวที่ได้ผลลัพธ์ไปนั่นเอง ข้อ 9 ต้นไม้ที่โตเร็วที่สุด คือไม้ที่ถูกฝังลึกไว้ตั้งแต่ยังเล็ก ต้นไม้ที่สูงที่สุดในป่าไม่ใช่เพราะว่ามันโชคดี แต่เป็นเพราะว่ามันถูกฝังลึกตั้งแต่วันแรกที่ยังไม่มีใครมองเห็นนั่นเอง มันไม่ได้รอให้แดดดี ไม่ได้รอให้ฝนตกถูกเวลา แต่มันเริ่มหยั่งรากตั้งแต่โลกยังไม่รู้ว่ามันจะเติบโตแค่ไหน คนก็เหมือนกันค่ะ ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งมีราก ยิ่งลงมือไว ยิ่งมีสิทธิ์เติบโตสูงกว่าคนอื่น คุณอาจจะไม่ต้องฉลาดที่สุด ไม่ต้องเก่งที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มก่อนนะคะ คุณจะมีความได้เปรียบที่ไม่มีใครสามารถแย่งไปได้ เพราะในขณะที่คนอื่นกำลังลังเล กำลังรอแรงบันดาลใจ กำลังหาข้ออ้าง แต่คุณกำลังลงมือ และนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่แยกคนที่โตไวกว่าชาวบ้านออกมาอย่างชัดเจน อย่ารอให้ชีวิตพร้อมก่อนนะคะ เพราะชีวิตมันไม่เคยพร้อม แต่คนที่เริ่มก่อนคือคนเดียวที่ได้เปรียบเสมอ การลงมือในวันนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นผล แต่เชื่อเถอะนะคะว่ารากกำลังลึก แล้ววันหนึ่งมันจะแตกยอดสูงเกินกว่าที่คุณเคยฝันไว้ ถ้าคุณเริ่มตอน 20 อายุ 30 คุณก็จะมีฐาน ถ้าคุณเริ่มตอน 30 อายุ 40 คุณก็จะมีสิทธิ์เลือกชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เริ่มเลย อีก 10 ปีข้างหน้า คุณก็จะยังคงอยู่ในจุดที่อธิบายไม่ได้ว่าทำไมคุณยังไม่มีอะไรเลย จงเริ่มนะคะ แม้ตอนนี้จะยังไม่มีใครเห็น แม้วันนี้คุณจะยังไม่มีอะไรเลย เพราะสิ่งที่คุณปลูกในวันนี้ มันจะกลายเป็นรากที่ลึกพอให้คุณยืนสูงกว่าทุกคน ในวันที่เขาเพิ่งเริ่มที่คิดจะทำ และอย่าลืมนะคะว่าต้นไม้ที่สูงที่สุดในป่า ก็ไม่เคยถามว่าต้องพร้อมไหม มันแค่ลงรากก่อนใคร และโลกทั้งใบก็ต้องแงนมองมันในที่สุด ข้อ 10 อนาคตของคุณจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าวันนี้คุณยังไม่เริ่ม คนส่วนใหญ่ชอบพูดถึงอนาคต ชอบฝันว่าถ้ามีเงินนะจะทำแบบนั้นแบบนี้ ถ้าสำเร็จนะจะไปที่นั่นที่นี่ แต่ลืมไปว่าถ้ายังไม่เริ่มวันนี้ อนาคตที่คุณฝัน มันก็จะไม่มีวันมาถึง เพราะความฝันไม่ใช่พลัง มันเป็นแค่ภาพลวงตา มีคำสอนหนึ่งเขาบอกไว้ว่า ฝันได้นะคะ แต่ถ้าไม่เริ่มก็เท่ากับโกหกตัวเองทั้งชีวิต ใช่ค่ะ คุณกำลังโกหกตัวเอง ทุกครั้งที่คุณบอกว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม ทุกครั้งที่คุณผลักแผนสำคัญไปในวันพรุ่งนี้ ทั้งที่คุณรู้ว่าพรุ่งนี้ก็จะผลักมันต่อไปอีก สุดท้ายคุณก็ไม่ได้ขาดความฝัน แต่คุณขาดการลงมือทำ ไม่มีอนาคตไหนจะดีขึ้นได้ ถ้าปัจจุบันยังทำทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีชีวิตที่ดีจะเกิดขึ้นจากการนั่งคิดเฉยๆ เพราะชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากสิ่งที่คุณอยากทำ แต่มันเปลี่ยนจากสิ่งที่คุณกล้าทำในวันนี้ค่ะ ใครที่เริ่มก่อนคนนั้นได้เปรียบ ใครที่ลงมือก่อนคนนั้นมีราก ใครที่ยังรอความสมบูรณ์แบบ อีก 10 ปีข้างหน้าก็ยังคงยืนอยู่ในจุดเดิม ถ้าคุณยังไม่เริ่ม คุณไม่มีสิทธิ์บ่นว่าไม่มีอะไรเปลี่ยน เพราะความฝันจะดีแค่ไหนก็ไร้ค่า ถ้ามันไม่ได้มีมือของคุณลงมือทำให้เกิดขึ้นจริง จำไว้นะคะว่าถ้าวันนี้คุณยังไม่เริ่ม ก็เท่ากับอนาคตของคุณก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และนั่นไม่ใช่เพราะว่าโลกไม่แฟร์ แต่มันเป็นเพราะว่าคุณไม่เคยเริ่มจริงจังกับอะไรสักที ข้อ 11 ถ้าคุณไม่สร้างตัวในวันนี้ คุณก็อาจจะต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตไปกับการแก้ตัว ถ้าคุณไม่สร้างตัวในตอนนี้นะคะ วันหนึ่งคุณจะพบว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยคำแก้ตัวต่างๆ คุณก็จะต้องบอกลูกๆว่าแม่ไม่ได้ตั้งใจให้ลำบากขนาดนี้ คุณก็จะต้องบอกตัวเองว่ามันมีเหตุผลนะที่ยังไม่มีอะไร แต่ไม่ว่าเหตุผลของคุณจะจริงแค่ไหนนะคะ มันก็จะไม่มีน้ำหนักในโลกที่ทุกคนแข่งขันกันไปข้างหน้า เพราะโลกนี้ไม่ได้เชื่อในคำอธิบาย แต่มันเชื่อในผลงานที่สามารถจับต้องได้ ในความชัดเจนของชีวิต ในรายได้ที่สร้างเองได้ ในผลลัพธ์ที่ไม่มีใครเถียงได้ และถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เริ่มตอนนี้ ทุกสิ่งที่คุณพูดในวันข้างหน้า จะฟังดูเหมือนแค่ข้ออ้างค่ะ มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกไว้ว่าคนที่ไม่มีผลงาน คำพูดก็จะไม่มีวันมีน้ำหนัก คุณอาจจะเหนื่อยที่สุด คุณอาจจะพยายามอยู่ข้างใน แต่ถ้าคุณไม่ทำให้เห็นข้างนอก โลกก็จะไม่ฟังคุณเลย อย่ารอให้ชีวิตบีบบังคับให้คุณต้องอธิบายตัวเองนะคะ จงสร้างมันขึ้นมา จนทุกคนเข้าใจโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไร ชีวิตนี้ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ แต่คุณจะต้องมีบางอย่างในมือ ที่ทำให้คนทั้งโลกยอมรับโดยที่ไม่ต้องมีคำถาม เพราะในโลกที่ทุกคนกำลังแข่งขันกัน คนที่ยังแก้ตัวอยู่ คือคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเสมอค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ลุกสร้างตัวในตอนนี้นะคะ คุณก็อาจจะต้องใช้ชีวิตที่เหลือเพื่ออธิบายว่าทำไมคุณยังไม่มีอะไรเลย และเชื่อเถอะนะคะ ไม่มีใครอยากฟังคำอธิบายนานๆจากคนที่ยังไม่มีผลงานอะไรให้ดูแม้แต่นิดเดียว ข้อ 12 ไม่มีใครจะให้คุณทุกอย่างได้ นอกจากตัวคุณเอง ไม่มีใครจะมาเปิดทางให้คุณได้ทุกครั้ง และก็ไม่มีใครจะเชื่อในคุณ จนกว่าคุณจะสร้างบางอย่างขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง คนที่สร้างตัวได้เร็ว ไม่ใช่เพราะว่าเขาฉลาดที่สุด ไม่ใช่เพราะว่าเขามีทุนมากที่สุด แต่เพราะว่าเขาไม่รอใคร ไม่อ้างอะไร และก็ไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่นิดเดียว มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกไว้ว่าอย่ารอใครมาเปลี่ยนชีวิตคุณ เพราะไม่มีใครมีเวลามากพอที่จะทำแบบนั้นให้ใครทั้งชีวิตได้ ใช่ค่ะ ไม่มีใครมีเวลาพอที่จะช่วยคุณได้ตลอดทาง บางคนอาจจะให้คำแนะนำ บางคนอาจจะให้กำลังใจ แต่คนที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริงๆ มีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ คุณจะรวยหรือไม่ คุณจะสำเร็จหรือเปล่า มันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณใช้เวลาทุกวันยังไง อย่ารอโอกาส อย่ารอแรงบันดาลใจ อย่ารอให้ใครก็ตามมาเข้าใจคุณ จงสร้างผลลัพธ์ให้กับโลกได้เห็นค่ะ จนไม่ต้องอธิบายอะไรกับใครอีก เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง คนที่เดินไวกว่า คือคนที่ไม่รอใคร คนที่พุ่งแรงที่สุด คือคนที่ลงมือทุกวัน แม้ว่าจะไม่มีเสียงเชียร์ก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณยังรอ คุณก็จะต้องรอไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มตอนนี้แม้ว่าจะไม่มีอะไรเลย อีกไม่กี่ปีข้างหน้า คุณก็จะมีทุกอย่างที่คนเคยดูถูกว่าคุณไม่มีทางทำได้จำไว้นะคะ ไม่มีใครจะให้คุณทุกอย่างได้ นอกจากตัวคุณเอง และไม่มีอะไรน่าเสียดายไปกว่าคนที่มีโอกาสในมือ แต่มัวแต่รอให้ใครสักคนมาเปลี่ยนชีวิตให้ ฉะนั้นจงรีบสร้างตัวนะคะ เพราะในวันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่เอาแต่รอ และถ้าวันนั้นคุณยังลังเล ก็อย่าลืมว่าไม่มีใครให้โอกาสกับคนที่ไม่กล้าคว้ามันไว้ ถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะนะ